เกิดใหม่อีกครั้งด้วย skill ลับสุดแกร่งตอนที่ ยี่สิบห้า คุณได้ใช้ skill โลกกระจกเลเวลสามเขตลับกำลังจะถูกตึงและขยาย มนุษย์อสูรร่างจำลองเลเวลสี่สิบสอง มนุษย์อสูรร่างจำลองเลเวลสี่สิบห้า skill โลกกระจกเลเวลสามสามารถคัดลอก monster ในแดนลับของโลกแห่งความจริงได้ ต่อจากนี้ฉันก็สามารถฟาร์ม monster ในโลกกระจกเงาได้อย่างอิสระ แถมยังไม่ต้องกังวลว่าจะถูกพบตัวอีกด้วย ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คุณได้ออกจากโลกกระจกแล้ว ถึงแม้ว่าจะออกจากโลกกระจก วิญญาณโครงกระดูกถูกสังหารแล้วได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เหล่าวิญญาณที่อยู่ที่นั่นก็ช่วยฉันเก็บเลเวลได้ ถึงกับสร้างเมืองไว้ในแดนลับเลยหรือเนี่ย ในระหว่างนี้ฉันจะไปสืบสวนให้ดีก่อน จากข้อมูลในไดอารี่ของตระกูลติงนั่นก็คือที่อยู่ของติงคุณ ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับเขาน้อยเกินไป รู้แค่ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เขาบรรลุถึงระดับ เอส และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยแสดงพลังที่แท้จริงต่อหน้าใครอีก ขนาดติงเหล่าซานเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ดี ถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้ โอกาสที่จะจัดการกับเขาก็จะยิ่งมีมากขึ้น ตามหลักแล้วในชาติก่อนคนที่บรรลุถึงระดับ เอส ได้ ฉันรู้จักทั้งหมด แต่จู่ๆเขาก็โผล่พรวดขึ้นมา เปินเปินนายรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ยังไม่ได้อย่างนั้นหรือ ทั้งๆที่ตอนโลกกระจก level up เป็นเลเวลสาม สติปัญญาของเหล่าวิญญาณก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด skill ระดับ เอส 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 ของคุณโลกกระจกได้เลื่อนระดับแล้ว และในหมู่พวกนั้นการพัฒนาของเปินเปินคือเห็นได้ชัดมากที่สุด แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่สามารถสื่อสารกันได้สินะ บางทีถ้า skill โลกกระจก up level ต่อไปเรื่อยๆ เปินเปินอาจจะฟื้นคืนสติสัมปชัญญะกลับมามากขึ้น ท่านพ่อปกติท่านเอ็นดูน้องสามมากที่สุด ท่านจะนิ่งดูดายไม่ได้นะครับ จนถึงตอนนี้น้องสามยังคงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากข่าวของหน่วยรักษาความสงบ ติงคุณวีรบุรุษแห่งจักรวรรดิ ไม่นึกเลยว่าเจ้าอาชญากรนั่นยังจะกล้าหนีมาถึงที่นี่ เข้ามายังดินแดนลับวีรชน การที่เขาสามารถลักพาตัวน้องสามไปได้อย่างเงียบเชียบไร้ร่องรอย เกรงว่าคนร้ายคงจะมีฝีมือถึงระดับเอสแล้ว เพื่อความปลอดภัยหวังว่าท่านพ่อจะยอมลงมือด้วยตนเอง แน่นอนถ้าหากว่าได้หลักฐานเปลี่ยนอาชีพมาด้วยล่ะก็ โตจนป่านนี้แล้วยังเฝ้าลูกชายคนเดียวไว้ไม่ได้ แล้วคิดจะมาสอนฉันอีกอย่างนั้นเลย อายุขนาดนี้แล้วเพิ่งจะไปถึงระดับ เอส และบรรลุเงื่อนไขการเปลี่ยนอาชีพได้ แม้แต่การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของฉันก็ยังรับไม่ไหว ฉันอุตส่าห์ไว้ชีวิตเจ้าคนไร้ประโยชน์อย่างแกแล้วแท้ๆ เพื่อให้แกคอยดูแลหลานชายของฉันให้ดี ผลสุดท้ายนอกจากจะดูแลคนอื่นไม่ได้แล้ว ยังต้องให้ฉันตามไปเช็ดล้างให้อีก แกรู้หรือเปล่าว่า พอขาดน้องสามไป ฉันก็เหมือนเสียญาติสายเลือดเดียวกันไปคนหนึ่ง มันทำให้อายุขัยของฉันสั้นลงไปหลายปีเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ติงเยี่ยนทายาทแห่งวีรชน มาแย่งไปซะสิ รีบมาแย่งซะสิ ถ้าโดนกินหมดก็ไม่เหลือแล้วนะ นายน้อย นั่นซือเลเวลหกสิบ อาชีพผู้ล่าเวท สัตว์เลี้ยงแสนรักของท่านก็ไม่ได้กินเนื้อมาหลายวันแล้ว เมื่อเทียบกับที่นี่แล้วสิ่งที่ตระกูลติงทำอยู่ด้านนอกแดนลับนั้น ถือว่ายับยั้งชั่งใจมากแล้ว นี่ฉันจะต้องเปิดเผยตัวตนแล้วหรือเปล่านะฮะเปลวเพลิงแห่งโทสะ เปิ่นเปิ่นถึงแม้จะอยู่ในสภาพนี้นายก็ยังคงเป็นห่วงความลำบากของคนอื่นอยู่ดีสินะ ในบรรดาเด็กๆจากเขตภัยพิบัติในตอนนั้นมีแค่นายกับหลานเฉียนที่ทั้งใจดีและเข้มแข็งที่สุด เจ้าทาสชั้นต่ำกล้าดียังไงมาขโมยอาหารของนายท่านไอ้เด็กเวรนี่โผล่มาจากไหนไสหัวไปซะ เพราะงั้นฉันถึงได้รับพวกเขามาเป็นศิษย์และฝึกฝนพวกเขา ฉันก็หวังว่าเมื่อพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วจะสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ท้ายที่สุดกลับเป็นฉันที่ทำลายพวกเขา จนทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นแบบนี้ หลานเฉียน เปิ้นเปิ้นนายได้สติกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ แก ติง คุณ หลาน เฉียน ก็คือติงคุณ หยุนเช่อ หยุนเช่อ ตั้งใจใช้ชื่อที่คล้ายกันขนาดนี้ คิดจะมายั่วโมโหฉันอย่างนั้นเลย ไม่นึกเลยว่าจะได้ยินชื่อนี้อีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายปี งั้นฉันขอดูหน่อยเถอะ ใครกันที่บังอาจมาแอบอ้างเป็นท่านอาจารย์ที่เคารพรักของฉัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าว สุดท้ายนะครับ ในตอนนี้ปมเริ่มคลี่คลายมานิดนึงนะครับ ติงคุณก็คือศิษย์ของพระเอกของเรานะครับ นี่มันศิษย์ล้างครูนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห ทิ้งปมที่ค้างคาไว้อีกแล้ว เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกทีในวันศุกร์หน้านะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ